ล่าสุดที่ซ้ายสุดที่เห็นเนี่ยหน้าแถว1,430มันเป็นไปได้แต่ว่าโอกาสขาลงเนี่ย
อืม
พี่ตัดทิ้งเลยส่วนคนที่กำลังจะซื้อ
งั้นพี่ ต่อ
ก็หาตัวซื้อเอาแต่ว่าซื้อได้ปัญหาก็คือว่าเรามันเพิ่งเริ่มฟื้นตัวเนี่ยเหมือนคนออกจาก ICU ใหม่ๆต้องกายภาพก่อน
เออ
ไอการขึ้นน่ะมันก็คงยังขึ้นไม่ไกล
อ่า
ไอแนวต้านที่พี่เอกขึ้นไว้เนี่ยไอเส้น200เนี่ยน่าจะอยู่แถวใกล้ๆ 1,500 อาจจะไปยากหน่อยอาจจะไปยาก
ครับ ครับ
ไอเส้นล่าสุดที่ซ้ายสุดที่เห็นเนี่ยหน้าแถว1,430มันเป็นไปได้
ครับ อ่าสีส้มๆเนี่ยเป็นไปได้1,430
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าโอกาสขาลงเนี่ย
อืม
พี่ตัดทิ้งเลย
แปลว่าเดี๋ยวก่อนนะพี่เปียกมองว่าจุดต่ำสุดอาจจะผ่านมาแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้วไม่ได้อาจจะนะผ่านไปแล้ว
โอ้ฟันธง1354.73คือจุดต่ำสุด
ต่ำสุดต่ำสุดแล้วของรอบด้วยนะของรอบนี้นะที่ลง
ของรอบ เออเออเอออันนี้น่าสนใจ
คือมันลงมาตั้งแต่ต้นปีอะ
เออ
รอบต้นปีอะมาปลายตรงเนี้ยพี่คิดว่าพี่เห็นสัญญาณบางอย่าง ที่เราให้ฟังก็คิดว่าน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วฝรั่งบางกลุ่มเข้ามาซื้อหุ้นคืนหรือเข้ามาเก็งกำไรก็ตาม
อืม
อันนี้เป็นสัญญาณที่เห็นแบบชัดๆแบบโอเคเลยน่าสนใจมากๆ แปลว่าเราอยู่ต่ำสุดแล้วอันนี้ก็คือเหตุผลแหละว่า
อืม ครับ
ส่วนว่าจะไป มีฟันโฟเข้ามาหนักไหมเนี่ย คือถ้าไปดูตลาดอินโดนีเซียจะเห็นว่าฟันโฟมันเข้าเยอะมาก
อืม
มันจะไม่เข้าเราบ้างเลยก็แปลก
เออ
มันเป็นเรื่องแปลกละมันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคแล้วนโยบายของรัฐปัจจุบันเนี่ย ก็พยายามผมคิดว่าเขาพยายามเต็มที่ผมก็ให้กำลังใจเขาอยู่นะโดยเฉพาะ
เออ
การแก้หนี้นะหนี้นอกระบบอันนี้คือเขาเรียกว่า
อืม
ดูแล้วมันดีสำหรับไฟฟ้านะผมก็ว่ามันน่าจะแข็งแรงคือวันนี้ก็พูดไฟฟ้าก็เริ่มสวยงาม
อืม อืม
ส่วนการบริโภคภายในประเทศเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงต้องหาแรงกระตุ้นหน่อย
อืม
ตัวสวยมันจะเป็น GPSC กับ BGRIM
GPSC ที่คนเชียร์เยอะนะผมว่าเกือบทุกโบรกเกอร์อะ
เนี่ยมันลอยขึ้นมาสวยๆเลย พูดแบบเนี้ยไอ้52
เออ
53ที่เป็นแนวต้านเนี่ยมันทดสอบไม่ยากส่วนถ้าข้ามไม่ได้ได้หรือไม่ได้ว่ากันอีกที
ก็ คือคิดพี่เปียกก็บอกเนี่ยคิดง่ายๆขนาดตึงค่าไฟหุ้นมันยังไม่ลงเลย
เนี่ยดูเลย
มันยังจะขึ้นแล้วเลยเออ
ดูเลยแปลว่าไอ้คนขายเนี่ย
เออ
มันไม่รู้จะเอาอะไรไปขายแล้วไอ้คน short มันก็ซื้อคืนนะดูจากสัญญาณกราฟก็จะเห็นว่าไอ้พวก
เออ
short มันซื้อคืนหมดแล้ว
อืม อ่า
งั้นมันไม่ลอยขึ้นมาแบบนี้หรอก
ตัวที่ฝากซื้อก็คือตัวดีๆในแต่ละ sector เลยใช่ไหมไม่ได้เน้นเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่ซึ่งตัวเนี้ยตัวที่ฝรั่งซื้อรอบนี้แล้วผม พี่เอกจำปตทได้ไหมที่ผมคุยกับพี่มาหลายครั้ง
เออผมก็เห็นด้วยกับพี่เปียกที่น่าซื้อราคานี้ก็ยังไม่แพงแต่ตอนนั้นน่ะน่าซื้อมากเลย30ต้นน่ะ
ไอเนี่ยฝรั่งมันเก็บเข้ามาเรื่อยๆอีกตัวหนึ่งที่มันเริ่มเข้ามานะ
เออ
คือ PTTGC พี่เอก
อืม เออปิโตก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมก็เริ่มดูเหมือนกันใจตรงกัน
พี่เอกดูเด็พี่เอกว่ามันส่วนมันข้ามเส้นสีที่เป็นแนวต้านสำคัญไปแล้วนะพี่ดูเด็ตัวปิโตรเคมีอ่ะพี่เอกเราใช้ all in อย่างที่คนที่ถามไม่ได้เพราะว่ามันเป็น
ครับ
selective buy ตอนนี้นะ มันไม่เล่น
ใช่
IVL นะมันเล่น PTTGC มันไม่เล่นอุ่นนะมันเข้าตัวนี้ตัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ใช่ ใช่ เออ
all in ถูกเราก็ได้เงินอ่ะอันนี้คือความเสี่ยงของคน all in นะแล้วก็มีท็อปอีกเนี่ยขึ้นมาจะจ่อไฮ
ใช่ใช่ เออ
มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยไอ้พวกเนี้ย
อืมทั้งเซ็ตขึ้นไม่แรงเนี่ยตัวนี้ขึ้นใช้ได้เลยนะ
ครับ ใช่ ใช่แล้วมันไม่ใช่เพิ่งทำนะไอตอนที่เซตทำ
อืม
new low ที่พี่เอกถามผมว่าไอ้มั่นใจใน new low ว่าจะผ่าน new low ไหมตอนที่ตลาดทำ new low ไอ้หุ้นที่เราคุยกันวันเนี้ย PTTGC Top เนี่ยปตทเนี่ย
อืม
ไม่มีแรงขายสักแอะเลย
ไม่นิวโลด้วย
เราไม่มี new low ด้วยไม่มีแรงขายด้วยนะ
ใช่
ไม่มีแรงขาย
ใช่ อืม
ส่วนแบงค์เนี่ยรอบนี้เขาเข้าทาง SCB กับ KBank
ครับ
ไม่เข้าแบงก์กรุงเทพผมคิดว่าตัวแบงก์กรุงเทพที่โดน
อืม
long term fund หรือว่า medium term fund ขาย
อืม
คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะนึง
อืม
ใช้เวลาอีกนิดนึงเพราะนั้นมันเห็นได้ว่าวิธีการเล่นณขณะนี้มันเป็น selective มากๆ